ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สู่หม่องสู่บ่อนครับ ที่กำลังมองหาจะได้งัวไปเลี้ยงนะครับ เบิ่งกันนำสุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ได้งัวแม่ลูกมาใหม่ครับ แม่หัวหลุนครับ แต่ว่าทำเขาครับ จี้เขาครับเด้อ หัวหลุนครับ เบิ่งเลยหน้าโหนกโน้นดี ได้เครื่องดำเครื่องบด คอขาดำครับ ความสูงนี่ก็ 146 บวกลบ 46 ไปหา 150 ครับ เฟรมใหญ่ครับพี่น้อง ว่าลูกแม่เด้อครับ เอาไปเลี้ยงครับ ผู้ใดมีหญ้าหลายๆ ไปฉีดหว่านฉีดยาครับ ลูกเดือนกว่าครับ ลูกตัวแม่เด้อครับ ไปแต่งเอา นมก็ถือว่าดีนะครับ เบิ่งละเต้านม นมนี่ดีครับ นมซีบ่มีติ่งแหลมเปี้ยนเลยครับ 146 บวกไปหา 150 อะครับ ตีต่ำไว้เด้อครับ โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่ยาว เสียดายงัวครับ ลูกตัวที่สองเท่าครับ นั่นละ เขาเจ้าซื้อมาตะกี้ซื้อตั้ง 60,000 เลยครับ แม่นี่ครับ งัว โอ้ย เปิดราคาไว้ 19,999 บาทนะครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ งัว 5-6 หมื่นเหลือบ่พอ 20,000 ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งเลยครับพี่น้อง เพิ่งได้มาครับพี่น้องเด้อ รับประกันแข้งขา ภายนอกภายในให้เดือนหนึ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีหญ้าหลายๆ เลี้ยงดีๆ เอาไปใส่หญ้าครับ เป็นตัวใหม่ครับ เลี้ยงให้มันอ้วนก็เป็นกำไรครับ เอางัวจ่อยมาเลี้ยงก็เป็นกำไรครับ คันเอางัวอ้วนไปแล้วมันสิเต็มแล้วครับ นี่แหละ เบิ่งเลยครับ นี่ ใหญ่ๆ ยาวๆ ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่ สนใจ ครับ ครับ <laughs> เออ ครับผม นี่เบิ่งเลยครับพี่น้อง พี่น้องเที่ยวทางทักทายครับ ผมว่า โอ้ มันได้ครับ เล็บดีเลยครับพี่น้องนะ เล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยครับ เล็บงามเลย บ่มีสีบ่มีเงื้องเด้อครับพี่น้อง ปือเรื่องน้ำไตน้ำด่างย้อนโอนต้นครับ กับมันอ้วนมากครับพี่น้องเอ้ย ขาย 30,000 40,000 พู้นแหละพี่น้องเอ้ย ไปเลี้ยงมันอ้วนเป็นพ่อครับ เบิ่งเลย หน้าโหนกดีดีครับ ครับ นะ เครื่องดำปื้อๆ กกหางก็คือว่าบ่เขินครับ พอดีพองามหรอกครับ เลยขอเข้าลงมาเถอะ อ่อนรอเล็บหน่อยครับ พิจารณาเบิ่งครับ ผมปล่อยคลิปไล่กันสองคลิปเลยครับมื้อนี้ วันนี้ถ่ายคลิปแล้วก็จะได้เอางัวแม่ขาวกับลูกแดง ลูกไปทางไหนลงไฮ่นา ไปส่งโคราชอีก แล่นเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ หมู่บ้านก็มาแต่โคราชครับ ก็คือว่าเหรอ บ่พร้อมกัน เห็นคนละเทื่อ เบิ่งคนละเทื่อครับ นั่นแหละ แล่นไปแล่นมาอยู่นี่แหละครับ เอา ผมว่าสุดคุ้มครับพี่น้อง งัวพันธุ์ใหญ่ไหม เบอร์ใหญ่ครับพี่น้อง มันบ่แม่นงัวน้อย เบิ่งโลดพุ้น เต็มจอเลยครับ ถ่ายใกล้บ่ได้ มันเต็มครับ 19,999 บาท 99 สตางค์ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่ สุดคุ้มครับพี่น้อง เอาไปปรุงไปแต่ง เอาฉีดหว่านฉีดยาพี่น้อง อยู่กับเฮาเลี้ยงดอก ผมเห็นทางพุ้นแล้ว เอาไปให้บ่ได้ เอาไปบ่พอเดือนก็เป็นตัวใหม่อ้วนท้วน เป็นเงินเป็นกำไรตั๊วพี่น้อง อยู่กับเฮาดอก อันนี้เลี้ยงบ่ถึง มีหญ้าใส่ หญ้าก็บ่มี งัวหลายๆ ตัวแล้วก็ปล่อยถิ่ม เห็นว่าบ่มีราคาก็เลยเสียของแล้วครับพี่น้อง นั่นล่ะ เอา ด่วนๆ เด้อ ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนครับ นั่นล่ะ 19,999 บาทนะครับ 99 สตางค์ครับ เนี่ย ว่ามันช้างน้อยพี่น้องเอ้ย เอ้ย คักขนาดเลย เย็นให้ลูกกินนมแล้วบัดนี้ครับ นั่นล่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ที่รับชมคลิปช่องยูทูบสุภาพฟาร์มครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำนะครับ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ จะได้เบิ่งก่อนหมู่ครับ ถ้ามักก็ได้เลยครับพี่น้อง ได้ก่อนหมู่เลยครับ นั่นแหละ ผมแล่นส่งให้เลยครับ อันนี้กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวงัวคนนั้นขึ้นรถไปพุ้น โชคชัยอีก แล่นไกลครับ แต่ละมื้อก็ได้ ยางก็บ่ทันได้เปลี่ยนนี่ ยางส่ำบักพร้าวนี่ ดอกยางก็บ่มี คอยขี่เอา อ่ะ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ